วันที่ชีวิตที่วาดที่หวังหมดไม่เหลืออะไรสักอย่างที่สร้างมากลายเป็นศูนย์ ทั้ง หัวใจมีความอาดูรจะเอาน้ำตาเป็นทุน หรือเอาแต่ร้องแงแง
แค่ใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ย พันก็อายเขาจะตายอยู่แล้ว
ตอนแรกมาก็แบบเหมือนแบบจะเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบพอมาท่อนนี้มันเหมือนแบบฮึดสู้อะค่ะชอบท่อนฮุกค่ะเอาหัวใจเป็นอิฐก่อชีวิตขึ้นใหม่รับและพร้อมห่วงใยเป็นแรงใจต่อเติม
ป้าชอบคลิปที่หนูร้องเพลงนะลูกนะ ป้าอยากให้หนูกลับมาร้องเพลง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะ
เอาหัวใจเป็นอิฐ ก่อชีวิตขึ้นใหม่ รับและพร้อมห่วงใย เป็นแรงใจ ต่อเติมฉาบด้วยความใฝ่ฝัน ถึงวันที่ดีกว่าเดิมหวังในใจ คอยตาม ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ก็เหมือนแบบเพลินตาที่แบบอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับ ชีวิตใหม่ที่แบบ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุอะค่ะ
เพลิน ที่พวกพี่พาเพลินมาที่เนี่ยรู้ไหมทำไม เพลินจะได้มีแรงบันดาลใจ เพราะว่าเจออุปสรรคคล้ายๆกับเพลินเนี่ยแหละ แต่เขายังวิ่งตามความฝันไม่ท้อแล้วก็ไม่ถอยด้วย
ฉาบด้วยความใฝ่ฝันถึงวันที่ดี
ฝากด้วยนะคะเพลงเริ่มต้นอีกครั้งค่ะ
หวังในใจ
ค่ะ
อืม จบเลยเหรอ
ร้องโดยอาย กัลยวรรธน์ สินรัตนภักดีกุลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง